สวัสดีครับทำสวนง่ายๆสไตล์ลุงแสบนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับไม้โบราณอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่นับวันจะยิ่งหายากขึ้นทุกวัน อันนี้คือผลของเขานะครับอ่าอันนี้คือต้นกล้าของเขานะครับ อันนี้ก็ได้ทำการเพาะไว้นะครับ เตรียมจะย้ายลงใส่ถุงนะครับ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าต้นชุมแสงนะครับ เม็ดเมล็ดของเขานะครับ เมล็ดในนะครับ เมล็ดในในลูกนะครับ สามารถที่จะเอาไปคั้นเอาน้ำมันออกจากเมล็ด แล้วมาทำอาหารได้นะครับเช่นทอดนะครับ ในเมนูทอดต่างๆนะครับ อาหารนะครับ เมล็ดเขามีน้ำมันนะครับ ส่วนใบนะครับที่สำคัญเลยนะครับ เขาเอาไปทำเป็นเบียร์นะครับ เขามีรสชาติฝาดขมนะครับ เป็นเบียร์ดื่มได้นะครับ ต้นชุมแสงสำหรับเปลือก ราก นะครับ ต้นเขาสามารถจะไปทำเป็นต้มน้ำอาบนะครับ เพื่อบำรุงร่างกายบำรุงผิวพรรณได้นะครับ แล้ว ในเรื่องของ เขาเรียกว่า เปลือกเปลือกรากเนี่ยของต้นชุมแสงเนี่ย จะเขาเรียกว่าแก้เลือดโรคสตรีได้ด้วยนะครับ ส่วนเนื้อไม้นะครับ โบสถ์ต่างๆที่อยู่ที่มีอยู่นะครับ จะต้องมีส่วนผสมของไม้ต้นชุมแสงด้วยนะครับ ถือว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าบ้านใครนะครับ สร้างบ้านด้วยมีเศษไม้ชุมแสงด้วยบ้านหลังนั้นจะเป็นสิริมงคลมากๆนะครับ คือต้นชุมแสงเนี่ยนับวันที่จะหายากมากนะครับ เขาเป็นไม้ที่ไม่ผลิใบนะครับ เขาจะเขียวให้ร่มเงาตลอดทั้งปี เป็นไม้กลางนะครับ ไม่ใช่ไม้สูงนะครับ เป็นไม้กลางเขาจะแผ่กิ่งก้านออกเพื่อให้ร่มเงานะครับ และเป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบ นะครับ เขียวชุ่มทั้งปีนะครับ อันนี้คือสรรพคุณคร่าวๆนะครับ ของต้นชุมแสงนะครับ อ่าหากถ้ามีความรู้อะไรดีๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดหัวใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ